ครับ มาเจอกับลุงโก้ก็จะพาทำกับข้าวเหมือนเดิมนะครับ กับข้าวง่ายๆสไตล์ลุงโก้นะครับเนาะ วันนี้ก็จะมาพามาทำ ต้มจืดกระดูกอ่อนใส่หน่อไม้สดนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ เริ่มในการใส่น้ำลงไปครับแล้วก็โรยเกลือนิดหน่อยครับ ใส่เกลือแล้วก็นี่ครับ หัวหอมรากผักชีใส่ลงไปครับ แล้วก็เครื่องปรุงครับ เครื่องปรุงผมจะเป็นน้ำซอสผมก็จะมีน้ำตาล รสดี ซีอิ๊วขาว ซอสถั่วเหลืองแล้วก็น้ำมันหอยนะครับ ใส่ไปเลยครับ ในปริมาณที่พอดีนะครับอ่ะเราก็ปล่อยให้น้ำเดือดครับพอน้ำเดือดก็มาใส่กระดูกอ่อนลงไปครับ ใส่ลงกระดูกอ่อนลงไปต้มไป นี่ไว้ให้เขาสุกเลยครับนี่ครับ นี่ครับก็เขามีฟองก็ช้อนฟองออกนะครับ สังเกตฟองตอนนี้ครับจะดำๆนิดนึงครับ เนื่องจากมี เครื่องปรุงมี คราบเลือดคราบไขของกระดูกนะครับเนาะ ก็พยายามช้อนออกให้หมดครับ เท่าเท่าที่เราจะ พอใจนั่นแหละครับนะเห็นไหมครับเราช้อนไปเรามาแล้ว ฟองเขาจะเริ่มขาวๆแล้วครับ ช้อนออกเรื่อยๆครับ น้ำซุปเราจะได้ใสๆครับ ก็ต้มไว้ให้กระดูกเรา นิ่มกระดูกเราไอ้นี่นะครับ ได้ที่แล้วก็นี่ครับ หน่อไม้สดครับหน่อไม้สดเราก็ไปต้มก่อนเด้อครับเด้อไม่ใช่ใส่แบบ สดๆเลยนะครับต้มออกจากน้ำหนึ่งครับมันจะได้ไม่ขมมากนะครับ ก็คือว่าไม่ขมนั่นแหละครับนะ ก็พอดีแล้วเราก็ ทิ้งไว้เขาเดือดครับ สักพักนะครับ ก็ชิมรสชาติดูนะครับว่าน้ำซุปที่เราปรุงที่แรกมันเป็นยังไง ถ้าไม่ยังไม่ได้ที่เราก็ปรุงในตอนนี้เลยครับนะครับผมก็เช็คดูครับว่ากระดูกผมมันนิ่มหรือยังครับเนาะ ก็เช็คเช็คดูครับว่ามันนิ่มมันนี่พอได้โอเคเราก็ จะได้ พอนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับในการต้มนะครับแต่ว่าทำคลิปผมก็ตัดต่อมาให้มันเหลือหน่อยๆหน่อยครับ เสร็จแล้วก็ใส่นี่ครับ ขึ้นช่ายต้นหอมผักชีครับหั่นท่อนครับใครจะหั่นละเอียดก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ความถนัดเลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมผมผมหั่นเป็นท่อนใหญ่ๆหน่อย เราก็กดๆให้เขาจมน้ำนะครับ แล้วก็โรยด้วยพริกไทยป่นนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับต้มจืดกระดูกอ่อนหมูหน่อไม้สดขอบคุณที่รับชมครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ